ช่วงเนี้ยค่ะมันจะมีข่าวคราวเรื่องทำบุญแล้วแบบบางทีคนที่เอาไปใช้ก็จะแบบก็จะไม่ได้อันนี้เรามีวิธีสกรีนยังไงคะเวลาเราทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืเรื่องพวกนี้พูดยากนะครับเรื่องของการแบบบริจาคหรือว่าทำบุญหรือว่าให้แบบอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวนี้ก็มีทั้งคนที่หวังดีแล้วก็มีทั้งคนที่แบบคิดไม่ดีอะเนาะหวังผลประโยชน์กับคนที่แบบอยากช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็ต้อง เริ่มต้นที่ตัวเราแล้วแหละเราต้องศึกษาหรือว่าสอบถามข้อมูลรายละเอียดให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้จริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคร้ายของเรา นะฮะถือว่าเขาก็ได้กำไรไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมว่าทุกวันเนี้ยเวลาคนเราเดือดร้อนบ่อยๆเนี่ยเข้าใจหัวอกกันก็จะช่วยเหลือกันแจ้งตำรวจบ้างล่ะนะครับผมปกป้องกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ควรทำถ้าเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติไม่ถูกต้องผิดกฎหมายอะไรเงี้ยผมว่าการที่เราจะกล้าออกมาแสดงออกแล้วก็แสดงจุดยืนเราผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรทำครับผม
แต่ข่าวที่เกี่ยวกับวงการบริจาคที่แบบด้านลบอะมันมีผลกับเราไหมคะเวลาเราอยากทำบุญเราอาจจะแบบเอ้ยลังเลขึ้นหรือว่าคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบร์
มันก็มีนะครับ มันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมัน transaction มันเร็วมากโอนเงินก็แป๊บเดียวใช่ไหมครับทุกอย่างอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเห็นแล้วเราก็รู้สึกเวทนาน่าสงสารอยากจะช่วยอะไรเงี้ยครับก็ เราก็ต้องแบบพิจารณาดีๆบางทีอาจจะรอสักวันสองวันก่อนก็ได้เผื่อว่าจะมีอะไรมาสะกิดใจมีเทวดามาบอกมีแบบคนมาแบบโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คงประมาณนั้นแต่ถามว่า ส่วนใหญ่แล้วตัวผมเองก็ทำกับคนที่เรารู้จักทำกับคนที่เราสนิท ทำกับคนที่เราได้ไปสัมผัสได้ไปทำความรู้จักกับเขาแล้วครับผม